เอาให้เหนื่อยๆเลยแล้วก็นอนเลย ไปอาบน้ำเลยกินข้าวแล้ว ตอนเช้าไม่มีใครมาเลย ตอนเช้าเขาไปทำงานเนาะ อ้อยอ้อยอยู่ <laughs> ตายาง
ถึงนู่นเลย ถึงนี่เนาะ
อืม
ไปเลยนี่จำได้อยู่ ช่างมาแล้ว
สร้างสิพ่อ
เนี่ย
ขี่ยังบุ กับข้าวหนูวางอยู่ตรงนั้นนะเข้าข้างในให้ในเด้อ จ้า
อืมอืมอืมเตือนนะพวกแล้ว
ว่าเมืองน้องกาย อายจึงลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ มาพอบุญบังไฟ พญานาค หัวใจไว้ ให้ ให้น้องอาย หัวใจไว้ บ่เห็นหอดไง แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนหา ห้องให้ห้องได้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคาย อายจึงลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพอ บุญบังไฟ พญานาค ฝากหัวใจไว้ ไว้ บ่เห็นห้อง น้องพลอยเวลามัดผมขึ้นหน้าจะ หน้าจะเรียวเลยเด้ แต่ว่ามัดผมนี่ หน้าเขาสิ คนละแบบกับ น้องเพชรอยู่ น่ะน้องเพชรเวลามัดผมเราหนาแบบนั่นน่ะเนาะ คนละอย่างเลย แต่น้องเพชรจะปล่อยผมสวยนะ พี่พลอยจะมัดผมขึ้นจะสวย เพราะว่าหน้าเขาคนละอย่าง เหมือนกับงอนแต่ของเจ้า
เปียกแล้ว เล่นได้ไหมมันเปียก
เปียกบ่ อ่า ลุยเลยสาวๆ มีคนมาทำความสะอาดอยู่ด้วยนะ
แปดโมง เอ้าวันนั้นขึ้นไปแล้วเปียก
ขึ้นไปแล้ว ไว้แต่ เห็ดอยู่ล่ะ ฝนตกมาเมื่อคืนนี่ ตกเสมอเสมอฝน บ่กล้าลง